วัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้จะขอนำเสนอเรื่องราวของอดีตพระเอกชื่อดังอย่างคุณทูน หิรัญทรัพย์ ชื่อนี้แฟนหนังไทยในอดีตจะต้องรู้จักกันเป็นอย่างดี คุณทูนเป็นพระเอกอีกคนหนึ่งที่มีชื่อเสียงเป็นอย่างมาก มีงานเข้ามามากมายทั้งหนัง ทั้งละคร แล้วก็งานพิธีกร คุณทูนอยู่ในวงการมานานกว่า สี่สิบ ปี บทบาทที่ได้รับส่วนมากก็จะเป็นบทพระเอก บนถนนสายบันเทิงชื่อของคุณทูนเหมือนจะโรยด้วยกลีบกุหลาบ แต่ใครจะนึกว่าในช่วงบั้นปลายของชีวิต คุณทูนกลับต้องเจอปัญหาชีวิตมากมายจนเกือบจะทนไม่ไหว จนมีอยู่ครั้งหนึ่งคุณทูนตัดสินใจไม่อยู่บนโลกใบนี้แล้ว แต่ก็ยังดีที่มีลูกสาวคอยให้กำลังใจ ส่วนเรื่องชีวิตคู่ คุณทูนก็ได้หย่าขาดจากอดีตภรรยาที่อยู่กินกันมานานร่วม สามสิบ ปี ซึ่งทั้งคู่มีลูกสาวด้วยกันทั้งหมด สาม คน แต่ที่สร้างความตกอกตกใจให้กับแฟนหนังแฟนละครของคุณทูนก็คือเรื่องของสุขภาพ เรื่องนี้คุณทูนได้มาเปิดเผยในรายการของคุณมยุราว่า ตอนนี้ตัวของคุณทูนเอง ตาข้างขวาบอดสนิท มองไม่เห็นอะไรอีกเลย ส่วนตาซ้ายมองเห็นเพียง สามสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเอง สาเหตุหลักก็มาจากดวงตารับแสงสว่างจ้า จากดวงไฟรีแฟลกที่ใช้ในการถ่ายทำภาพยนตร์ในสมัยก่อนมากเกินไป แล้วอีกอย่างคุณทูนก็เป็นเบาหวานขึ้นตา แต่ศัพท์ทางการแพทย์เรียกว่าความดันขึ้นตา จนตอนนี้ตาข้างขวาก็บอดสนิท ซึ่งในการใช้ชีวิตก็ค่อนข้างลำบากมาก เพราะว่าเวลาเดินก็จะชนสิ่งของที่วางอยู่ทางด้านขวามือ ตอนนี้เวลาไปไหนมาไหนก็จะไม่ขับรถแล้ว เพราะมันอันตรายมาก ตอนเป็นใหม่ๆก็เครียดจนเคยคิดสั้น แต่ก็ได้กำลังใจจากลูกๆทั้งสามคน ตอนนี้ก็ทำใจยอมรับที่จะอยู่ในโลกมืดได้แล้ว แล้วก็พยายามรักษาตาข้างซ้ายอย่างเต็มที่ สำหรับชีวิตในตอนนี้ก็มีความสุขมาก ไม่ได้เดือดร้อนอะไร เพราะว่ามีหลานตัวน้อยมาเล่นด้วยให้หายเหงา ซึ่งในตอนนี้คุณทูนก็ได้เป็นคุณตาแล้ว สำหรับงานในวงการก็ไม่ค่อยจะได้รับแล้ว เพราะปัญหาสุขภาพ สำหรับประวัติของคุณทูน เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม ปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด ปัจจุบันอายุ เจ็ดสิบเอ็ด ปี มีชื่อเล่นว่า บ๊อบ เกิดที่กรุงเทพ มีชื่อจริงว่าโรเบิร์ต โจเซฟ เชสเปเดต มีชื่อไทยว่า พัชนนท์ เชสเปเดต คุณทูนเป็นลูกครึ่งไทยเชื้อสายสเปนฟิลิปปินส์ ซึ่งคุณพ่อเป็นชาวฟิลิปปินส์เชื้อสายสเปน สำหรับเส้นทางการก้าวเข้าสู่วงการ เริ่มต้นตอนที่คุณทูนเรียนจบมาจากต่างประเทศ พอกลับมาเมืองไทยก็ได้ถ่ายแบบลงปกหนังสือต่างๆมากมาย จากนั้นในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม กับผลงานการแสดงภาพยนตร์เรื่องแรกกับบทพระรองก็คือเรื่องอารมณ์ นำแสดงโดยคุณชลิต เฟื่องอารมณ์ จากนั้นก็ได้มารับบทพระเอกเป็นเรื่องแรกก็คือเรื่องแก้ว แสดงคู่กับคุณลินดา ขาทันเจริญ สำหรับชื่อทูนหิรัญทรัพย์ คุณเปียก โปสเตอร์เป็นคนตั้งให้ หลังจากนั้นเป็นต้นมาคุณทูนก็มีผลงานการแสดงภาพยนตร์ออกมาอย่างต่อเนื่อง ส่วนนางเอกที่แสดงคู่กันมากที่สุดก็คือคุณจรุณีสุขสวัสดิ์จนเป็นคู่ขวัญอีกคู่หนึ่งของวงการ แต่ก็จะมีหนังบางเรื่องที่คุณทูนรับบทพระรองบ้าง แต่ก็เพียงไม่กี่เรื่องเท่านั้นเอง เช่นเรื่องดาวพระเสาร์ เรื่องเพลิงภูหลวงเป็นต้น ถ้าหากว่าหนังเรื่องนั้นมีคุณสรพงษ์ชาตรีแสดงด้วย คุณทูนก็จะรับบทรองสลับกันไปมา คุณทูนมีผลงานการแสดงภาพยนตร์มากกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ เรื่อง ต่อมาคุณทูนได้ผันตัวไปเล่นละครในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า เรื่องแรกที่เล่นก็คือเรื่องกุหลาบไร้หนาม คุณทูนรับบทพระเอกในช่วงแรก หลังจากนั้นก็มีผลงานออกมาจนถึงปัจจุบันรวมๆแล้วเกิน หนึ่งร้อย เรื่อง แล้วก็ยังมีผลงานเพลงในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ได้ออกอัลบั้มเพลงชุดแรกชื่อผู้ชายเฉิมเฉิม สังกัดค่ายแกรมมี่ อัลบั้มที่สองเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ชื่อชุดทูน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ สังกัดค่าย เอส พี สุภมิตร